อีกหนึ่งสมรภูมิสำคัญก็คือสงครามรัสเซียยูเครนนะครับคุณผู้ชมสถานการณ์บนคาบสมุทรไครเมียวันนี้ร้อนระอุขึ้นมาอีกระลอกหลังจากยูเครนได้ยิงขีปนาวุธโจมตีเรือยกพลขึ้นบกในกองเรือทะเลดำครับ คลิปวิดีโอบันทึกภาพเรือยกพลขึ้นบกโนโวเชอร์คัสระเบิดอย่างรุนแรงหลังจากตกเป็นเป้าหมายการโจมตีของยูเครนเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่น กระทรวงกลาโหมรัสเซียยืนยันว่ายูเครนยิงขีปนาวุธนำวิถีโจมตีเรือลำนี้ ที่กำลังจอดเทียบท่าในท่าเรือเมืองฟิโอโดเซียนะครับ เหตุการณ์ดังกล่าวทำให้มีผู้เสียชีวิต1คนบาดเจ็บ2คนอาคารได้รับความเสียหาย6แห่งและต้องอพยพประชาชนจำนวนหนึ่งออกจากพื้นที่ การเปิดเผยข้อมูลของกระทรวงกลาโหมรัสเซียเกิดขึ้นหลังจากยูเครนอ้างว่าโจมตีเรือเพื่อสกัดแผนการบรรทุกโดรนมาใช้ในการโจมตียูเครน
Але все ж таки робота зроблена колосальна, великий десантний корабель знищено і, власне, поповнив він власне, той флот, який очолює зараз крейсер «Москва».
สำหรับเรือลำนี้ต่อขึ้นในโปแลนด์และเข้าประจำการในช่วงปลายทศวรรษที่ 1980 ถูกออกแบบมาเพื่อบรรทุกรถถังและยานหุ้มเกราะหลายประเภทด้วยกันครับและการโจมตีในครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อบั่นทอนขีดความสามารถของรัสเซียหลังจากกองเรือทะเลดำเคยเผชิญกับการโจมตีมาแล้วหลายครั้ง ส่วนเมืองฟิโอโดเซียตั้งอยู่บริเวณชายฝั่งตอนใต้ของคาบสมุทรไครเมียซึ่งรัสเซียผนวกเป็นส่วนหนึ่งของประเทศตั้งแต่ปี 2014 นะครับ ขณะที่ยูเครนก็ได้เผยแพร่ร่างกฎหมายเสนอให้ปรับลดอายุของผู้เข้ารับการขึ้นทะเบียนเกณฑ์ทหารจาก 27 ปีเป็น 25 ปีหลังจากก่อนหน้านี้กองทัพยูเครนได้ตั้งเป้าระดมกำลังพล 450,000 นายถึง 500,000 นายในขณะที่สงครามรัสเซียยูเครนกำลังเข้าสู่ปีที่ 2 ครับ
С русской земли и приложили для этого все силы, а боевикам в этом случае не.
ขณะที่สื่อทางการรัสเซียได้เผยแพร่ภาพกองกำลังรัสเซียรุกคืบเข้าไปในเมืองมารินคาทางตะวันออกของยูเครนโดยเซอร์เกย์ ชอยกูรัฐมนตรีกลาโหมรัสเซียระบุว่าสามารถยึดเมืองนี้เอาไว้ได้อย่างเบ็ดเสร็จและถือเป็นหนึ่งในความสำเร็จครั้งสำคัญที่สุดนับตั้งแต่ยึดเมืองบักมุดเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาวลาดิเมียร์ ปูตินประธานาธิบดีรัสเซียระบุว่าการยึดเมืองนี้จะช่วยผลักดันให้ทหารยูเครนต้องถอยห่างจากเมืองโดเนสออกไปอีกและเปิดทางให้รัสเซียรุกคืบเข้าไปในพื้นที่ตอนในได้มากขึ้น แต่โฆษกกองทัพยูเครนออกมายืนยันว่าคำกล่าวอ้างของรัสเซียไม่เป็นความจริงครับ ท่ามกลางการต่อสู้กันอย่างต่อเนื่องในแนวรบภาคตะวันออกของยูเครนปีนี้ชาวยูเครนได้เฉลิมฉลองวันคริสต์มาสเหมือนกับชาติตะวันตกอื่นๆเป็นปีแรกนะครับและการฉลองคริสต์มาสในวันที่ 25 ธันวาคมก็ถือเป็นผลกระทบที่มาจากการทำสงครามตลอด 600 กว่าวันที่ผ่านมาด้วยครับ
อาสนวิหารเซนต์โซเฟียในกรุงเคียฟ เต็มไปด้วยคริสตศาสนิกชนที่เข้าร่วมพิธีเฉลิมฉลองวันคริสต์มาสในเช้าวันที่ 25 ธันวาคมเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่ปี 1917 จากเดิมที่ชาวยูเครน รัสเซีย และอดีตรัฐบริวารของอดีตสหภาพโซเวียต มักจะเฉลิมฉลองวันคริสต์มาสในวันที่ 7 มกราคมของทุกปี ตามความเชื่อของชาวคริสต์นิกายออร์โธดอกซ์ ขณะที่การเฉลิมฉลองในหมู่บ้านเล็กๆ ในแคว้นอิวาโนฟรานคิส ทางตะวันตกของยูเครน อบอวลไปด้วยกลิ่นอายพื้นเมือง
Тобто люди не просто прийшли подивитися на дійство, а прийшли помолитися.
เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา รัฐบาลยูเครนได้ปรับแก้กฎหมาย ให้ละทิ้งมรดกทางวัฒนธรรมและศาสนาที่สืบทอดมาจากรัสเซีย ในขณะที่ความขัดแย้งทางการทหารกำลังเดินหน้าเข้าสู่ปีที่ 2 และสร้างความสูญเสียเป็นวงกว้างต่อชีวิตของพลเรือนผู้บริสุทธิ์ การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงการเปลี่ยนแปลงวันเฉลิมฉลอง แต่ยังเปลี่ยนแปลงความรู้สึกภายในใจของชาวยูเครน เนื่องจากการเฉลิมฉลองวันคริสต์มาสในวันที่ 25 ธันวาคม เป็นก้าวสำคัญของการสร้างอัตลักษณ์ยูเครนให้มีความชัดเจนมากขึ้น
Я дуже вдячний долі, що є така в нас можливість зі всім світом святкувати Різдво Христове. Дуже радий, щиро радий, що так відбулося. І сьогодні таке відчуття, що всі українці, які в іншому світі, також радуються з нами цьому великому святу.
ขณะที่การใช้ชีวิตท่ามกลางภาวะสงครามตลอด 22 เดือนที่ผ่านมา ทำให้ประชาชนบางส่วนไม่ได้รู้สึกยินดีเหมือนแต่ก่อน การชูอัตลักษณ์แห่งชาติยูเครนถูกย้ำอีกครั้ง ผ่านสารวันคริสต์มาสของประธานาธิบดีโวโลดิมีร์เซเลนสกี้ เมื่อคืนวันที่ 24 ธันวาคม
Вже другий рік, як ми дізнались ще одну його форму, ще один його вимір. Це Різдво у часи повномасштабної війни. Різдво, яке має інший настрій, контекст, інший присмак. І не такою, як завжди, є сімейна домашня вечеря. Бо не всі з нас вдома. І не всі мають дім. І стало набагато важливіше не які страви на столі, а які люди за столом. І як дорого, коли вони поруч. І як сьогодні важливо не стільки те, як ми прикрашаємо свої оселі, а те, як захищаємо свої домівки і прибираємо з них сміття, вимітаємо ворога зі свого дому. Як тішимось, коли помічаємо у вечірньому небі першу зорю і не бачимо в ньому ворожих ракет.
ก่อนหน้านี้คริสตจักรออร์โธดอกซ์แห่งยูเครนได้ปรับเปลี่ยนการเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาส จากวันที่ 7 มกราคมเป็นวันที่ 25 ธันวาคมเช่นกัน คริสตจักรแห่งนี้ประกาศแยกตัวเป็นอิสระไม่อยู่ใต้อาณัติของคริสตจักรออร์โธดอกซ์แห่งรัสเซีย นับตั้งแต่รัสเซียผนวกคาบสมุทรไครเมียเมื่อปี 2014 ขณะที่ชาวยูเครนอีกจำนวนไม่น้อยยังคงทำตามประเพณีดั้งเดิมและเลือกจัดงานเฉลิมฉลองวันคริสต์มาสทั้งวันที่ 25 ธันวาคมและวันที่ 7 มกราคม สงครามรัสเซียยูเครนตลอด 600 วันที่ผ่านมาทำให้ยูเครนพยายามตีตัวออกห่างจากรากเหง้าทางภาษา วัฒนธรรม และประวัติศาสตร์รัสเซียมากขึ้น
Христос народився.
และการเปลี่ยนวันเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาส
Дорогі брати,
เป็นตัวอย่างหนึ่งของความบาดหมางระหว่างสองชาติ
І ще і наші діти, який народився,
ที่มีพื้นฐานวัฒนธรรมร่วม รากเดียวกันอย่างชัดเจน
такий маленький вітав. Себе. Христос пропонує.